สวัสดีครับ ผมบอล Aura Visual System นะครับวันนี้พามาชมงานติดตั้งของ Void Acoustics อีกที่หนึ่งนะครับใจกลางสาทรแห่งนี้นะครับ ชื่อร้าน Fuchsia สำหรับความพิเศษของร้านแห่งนี้นะครับ ก็เลือกใช้ Void Acoustics แบบ Custom Color แบบสีม่วงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง body แล้วก็ตัว grille เองนะครับ ก็จะมีเป็นสีม่วงให้เข้ากับธีมร้านนะครับผมโซนหลักๆ ก็คือจะมีอยู่ด้วยกัน 2 โซนนะครับ ก็คือ Main Stage ก็คือโซนด้านล่างแห่งนี้นะครับ จะเลือกใช้เป็นรุ่นยอดนิยมนะครับ เป็นรุ่น Air Motion นะครับ สีม่วงจำนวน 2 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นชุด delay นะครับ เป็นรุ่น Airten นะครับจำนวน 2 ตัว และ Subwoofer นะครับ เราใช้เป็น Stasys 218 จำนวน 4 ใบนะครับ โดยวาง stack กัน 2 ตัวนะครับ ฝั่งละ 2 ตัว โซนที่เป็น delay ด้านข้างนะครับ ก็จะมีทั้งเป็น Air 8 แล้วก็เป็น Cyclone 55 นะครับ โซนบูธดีเจนะครับ ก็เลือกเป็นมอนิเตอร์เป็นรุ่น Air 8 นะครับ สีม่วงเหมือนกันนะครับ มาดูที่ชั้น 2 บ้างนะครับ โซน private ก็อาจจะ ไม่ต้องการเสียงความดังอะไรมากนะครับ ก็เป็นรุ่น Cyclone 55 นะครับ สีม่วงเหมือนกันนะครับผม มาดูภาคที่เป็น backbone บ้างนะครับ ก็ตัวแยกโซนนะครับ เราเลือกใช้เป็น Allen & Heath นะครับ AHM-16 นะครับผมในการจัดการแบ่ง เสียงแต่ละโซนนะครับ ภาคขยายเสียงนะครับ ก็แน่นอนครับต้องเป็น จาก Void เองนะครับ Bias Q2 นะครับจำนวน 2 ตัวนะครับ Bias Q5 จำนวน 1 ตัวนะครับ แล้วก็โซน private ด้านบนนะครับ ก็ใช้เป็น Bias Q1 นะครับในการขับเสียง power เหลือๆ เต็มๆ แน่นอนครับสำหรับร้านแห่งนี้นะครับผม
หนึ่งเลยก็ชอบคุณภาพเสียงนะครับ แล้วก็ 2 ก็คือชอบดีไซน์ ซึ่งเข้ากับคอนเซ็ปต์ร้าน ลูกค้าก็ชมเยอะมากเลยครับว่าเสียงดีอะไรเงี้ยถ้าไปดูใน Google รีวิวก็จะมีพูดตลอดว่าแบบที่นี่คือเสียงดีที่สุดแล้ว ร้าน Fuchsia นะครับก็จะคอนเซปต์เราจะหยิบ strip club มาทำให้มันดูดีดู art เป็น art form อะไรเงี้ยครับก็จะมีการโชว์ pole dance เป็น Nightclub ที่การโชว์เข้าไปด้วยอะไรเงี้ยครับ